ฝรั่งดกขนาดนี้จะห่อไหวไหมเนี่ย สวัสดีค่ะ พบกับวาวา ทีแอนทีออแกนิกค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ ในสวนหลังบ้านนะคะ สวนฝรั่งค่ะ นี้จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการห่อฝรั่งแบบง่ายๆนะคะ แล้วก็ประหยัดเวลาด้วยนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ ค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็มาอยู่ที่ต้นฝรั่ง จะบอกว่าดกมาก ดกมากนะคะ ติดทุกยอดทุกกิ่งเลย รุ่นเก่ายังเก็บไม่หมดนะคะ รุ่นใหม่ก็ติดลูกอีกแล้วนะคะ นี่ดกมากนะคะ วันนี้หวาก็จะพาเพื่อนมาห่อฝรั่ง นี่รุ่นเก่าก็ยังยังเก็บไม่หมด อันนี้แก่แล้วเนี่ย เดี๋ยวดูสิ อืม ก็ กินได้เลย นี่ค่ะ จะพาไปดูความดกของฝรั่ง ดกมาก เห็นไหมเอ่ย ดูทุกกิ่งทุกยอดนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวว่าจะ พาห่อฝรั่งกิมจูแบบง่ายๆเลยนะคะ ตามไปดูค่ะ อ่าโอเคค่ะ เดี๋ยวลองทำตัวนี้ให้ดูนะคะ อุปกรณ์ที่หวาใช้อย่างแรกนี่เลย แปรงนะคะ แปรงเก่านะคะ แล้วก็ เป็นถุง มีถุงห่อฝรั่งห่อผลไม้ เป็นแบบกัน ยู วี นะคะ ก็ นี่เลย ใช้แค่ถุงใบเดียวนะคะ ขั้นแรกเลยนะคะ เพื่อนๆเห็นรูปฝรั่งไหมเอ่ย จะมีตัวนี้ แล้วก็มีใบ แรกก็เด็ดใบตรงนี้ออกไปเลยค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เด็ดออกไปเลย ตรงนี้จะเอาออกหรือไม่ออกก็ได้ แต่ว่าจะเอาออกนะคะ เพราะว่า มันจะเป็นที่อยู่ของพวกแมลงนะคะ แล้วก็เอาแปรงค่ะ ปัดปัดปัด จะมีเศษเอ่อพวกเพี้ยพวกอะไรที่เข้าไปอยู่ก่อนหน้านั้น เราก็ปัดออกเลย ทำความสะอาดนะคะ อันนี้กิ่งนี้มีสองลูก แล้วก็จะเอาออกเหมือนกัน ต้องทำความสะอาดก่อนที่เราจะห่อนะคะ ไม่งั้นเราห่อเพี้ยเข้าข้างในเขาก็จะไม่สวยนะคะ อ่า ปัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ใช้ถุงนะคะ นี่เป็นถุงกัน ยู วี นะคะ สะบัดนิดนึง แล้วก็ ห่อเข้าไปเลย มัดถุงธรรมดานะคะ มัดหนึ่งรอบ แล้วก็หันกลับนะคะ มัดฝั่งนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่คือเรียบร้อยแล้ว ทำแบบ ง่ายๆ เดี๋ยวลูกนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ มัดสองรอบนะคะ เดี๋ยวจะ เอา โอเค เอาลูกที่แบบเห็นชัดๆดีกว่านะ อันนี้ก็เด็ดใบตรงนี้ออกไปเลยนะคะ เกะกะ ลูกที่ไม่สวยก็เด็ดออกไปเลยนะคะ ไม่ต้องเก็บไว้ จากนั้นขัดค่ะ ปัดทำความสะอาด อันนี้บางคนอาจจะห่อเป็นสองลูกไปเลยก็ได้ แต่ว่าว่าไม่ทำแบบนั้นนะคะ จะห่อแยกนะคะ เขาจะสุกไม่พร้อมกัน เสร็จแล้วก็เอาถุงห่อ มัดหนึ่งรอบนะคะ มัดแล้วก็กลับ มาอีกด้านหนึ่ง มัดซ้ำอีกหนึ่งรอบ นะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน แค่นี้ค่ะ เรียบร้อย เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นถุงกัน ยู วี นะคะ ไม่ต้องห่อกระดาษหนังสือพิมพ์ให้สิ้นเปลืองหลายรอบนะ อันนี้ก็ใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะขาดไป ขอตัวไปห่อต่อกันนะคะ ค่ะ มาดูการห่อแบบชัดๆอีกรอบหนึ่งนะคะ ค่ะเพื่อนๆตอนนี้หว่าก็ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูว่า ความดกของต้นนี้ ไม่เอ่ย ดกมากใช้เวลาห่อก็เกือบยี่สิบนาทีเลยนะ นี่ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมจนจบนะคะ ถ้าใครมีทริคหรือเคล็ดลับดีๆอยากแนะนำหวานะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือว่าอยากจะให้หวาทำเรื่องอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ คลิปนี้บ๊ายบายค่ะ